สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมร้านเพชรพลอยพงศกร ร้านของผมตั้งอยู่ที่แม่กลอง เปิดแค่ 3 วันนะครับ เสาร์อาทิตย์ จันทร์ มีบริการส่งด่วน EMS แบบลงทะเบียนปลอดภัยหายห่วง หรือพี่ๆคนไหนไม่สบายใจ สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ JJ Mall เซ็นทรัลปิ่นเกล้าหรือละแวกใกล้เคียงนะครับ ก่อนไปรับชมสินค้าอัปเดตประจำสัปดาห์นี้ รบกวนพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดสินค้าอัปเดตก่อนใคร ขอบคุณครับ แหวนทับทิมพม่า ทองคำ 75-90% หนักรวม 16.69 กรัม ประดับด้วยเพชรลูกโลก 81 เม็ด 0.81 กะรัต เพชรปกติ 1 เม็ด 0.01 กะรัต ไซส์แหวน 60 ราคา 45,500 บาทครับ พี่ๆดูรอบตัวเรือนนะครับ แหวนอยู่ในสภาพดีสวยงามนะครับ เพชรสวยเล่นไฟนะครับ ไม่เหลือง งานนี้เป็นงานโบราณนะครับเขาประดับด้วยเพชรลูกโลก ทับทิมสวยนะครับ เป็นทับทิมสีหวาน ทับทิมพม่าแท้ๆนะครับ เผาเก่านะครับ ตัวเรือนสวยนะครับ อยู่ในสภาพสวยงาม เป็นทับทิมเจียหลังเบี้ยนะครับ เนื้อกระเบื้องนะครับ ทับทิมสีสวย เป็นงานเก่านะครับ ชิ้นนี้งานโบราณเลยนะครับ เพราะเป็นเพชรลูกโลกนะครับ เพชรสวยงามนะครับ เนื้อทองค่อนข้างจะหนานะครับ วงนี้ พี่ๆสังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเพชรเกสรนะครับ เนื่องจากชิ้นนี้เป็นงานเก่างานโบราณ ผู้ที่ครอบครองคนก่อนน่าจะทำเพชรหลุดไปเม็ดหนึ่งนะครับ ก็เลยใส่เพชรเกสรเข้ามาแทน ถ้าไม่สังเกตดีๆก็ไม่รู้หรอกครับว่าเป็นเพชรเกสร เพราะชิ้นงานเนียนเสมอกันแทบทุกเม็ด ต้องเอามาเพ่งใกล้ๆจริงๆ ถึงจะเห็นความแตกต่างนะครับ งานเป็นงานเก่างานโบราณเพชรลูกโลกเลยหายากครับ โดยรวมแล้วสวยนะครับวงนี้ เน้นใส่ไปออกงานนี่สวยเด่นแน่นอนครับ เพราะแหวนค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ทองนี่หนาเลยวงนี้ สวยนะครับ ใส่แล้วเล่นไฟนะครับ ทับทิมสีสวย เล่นไฟวิงวับครับ หากพี่ๆคนไหนสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอบพระคุณครับ แหวนวงนี้สามารถเพิ่มลดไซส์ได้นะครับ พร้อมใบรับประกันจากทางร้านนะครับ และเงื่อนไขการซื้อคืนการเปลี่ยนและกลับนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอบพระคุณครับ